สบายดีสบายดี
สบายดีจ้าปะลุง
มา กินนั่นหวานหมอน้อยเอาซื้อของหวานมาให้ลูกหลานกินนี่นะ
จ้า
ยานางหมอน้อย
หยุดหยุด
บ่วงเขาก็มี
ซื้อน้ำสละเบิ้ง สองอันนี่15,000สองโจ
มันบ่ทันแซ่บแต่ลูกใส่กะทิใส่น้ำตาลก่อน
ใส่กะทิใส่น้ำตาลกับหวานแล้วบักหลาเอ้ยอ้าว นะ
กะทิป้าแม่น้อยโพดบ่
รักมันคือเห็ดน้อยเสมือนาสิไปเตาว่ามันก็อีหลาน
ไปหนึ่ง
อย่าข้าวใส่น้ำตาลก่อน
เสาหลาจัน
อย่าข้าวยุ่มก็เฮ้ย
แม่หลา มันหลาลูกหลานเด้อพี่น้องว่าเป็นหลา
ได้มาสองกัน
อันนั้นเด้อ
อย่ายุ่ม
เออ ว้าจะสมัย เดี๋ยวก็มือยุบหลุดได้ท่าวันนี้
มานั่งมา
อย่าลูกหลาอย่าบวงตักกิน บ่เห็ดแน่นั่นบักหลาคำแพง
เบิ่งเบิ่งไม่ป้อนนะ
ตักใส่ปากเคยอยากแห้งนะ
อย่างงม
อยากแต่เอามือจกห้ามนะคันเอามือจกหรือบ่ต้องกินเด้อ เออ
M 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 M
อ้าว กิน
หาสดสด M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 
ยาแนวเมียน ใส่หันใส่นี่
อย่างงม
เออ กินแซ่บบ่
จะกินน้ำร้านเจ้าเด้อมันงมน่ะ
เออนะกินโลดนะเพิ่นข่อยสิซีมบ่ ไปซื้อมาให้ชุมเจ้ากินซื่อๆดอก บ่หวานปานใด กินโลด คือข่อยสิกินตัวนี้ดอก เกลือก็น้อยเดียวมันให้เนาะปื้อมันเฮ็ดเองได้นี่
นั่นจะเบิดน้ำเกลือเนาะ
ยันจะหมดเกลือล่ะ
น้อยไม่เห็นนั่นกันเนาะ ตักเอาบวงอ่ะ
ช้อนดูช้อนตักดู ช้อนจับบวง เออ ลืมเลยได้ซื้อมาเนี่ยลืมคักลืมแน่เจ้าบ่เว้าเลยลืมเลยไม่ได้กินเลย ซื้อยังมากก็เข้าตู้เลยลืมเนี่ยหมอนะ
มันอยู่จับ เนี่ย แกงเห็ดไหม
อยากกินสดกิน
อื
ยังเนี่ยเอามืออยู่บ่วงตัก
ม เป็นแกง
อากาศก็เดี๋ยวร้อนหนาวมื้อนี้หนาวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศหนาวหนาว
อืม อืม
จะไปสั่งไปกินแนวนี้
หนาวกับหนาวเดี๋ยวมันอาบน้ำเย็นได้สบาย
เย็นเด้อมันนี้
อาบน้ำซาหัวมีแห้ง มันเห็ดได้วะนี่มันเห็ดเองบ่หมอน้อย บ่หวานแท้ จาง บ่มันอีก ใส่กะทิน้อยเพิ่ม
เพิ่นว่าน้อยก็แล้วเขา
อันนี้เนี่ย
กะทินะ
ยานางหมอน้อยน้อย มันเลยบ่เหนียว ใส่ยานางหลายโพดนะ เขาใส่ยานางหลายคนยานางหลายโพด หมอน้อยเนี่ยเขายองสกุลกันกับยานาง
อืม
แต่ว่าใส่ยานางหลายโพดแล้วมันก็เลยเป็นบันนี้ทานถามหมอน้อยหลายกวนมันจะเป็นก้อนอันปั้นเนาะ เป็นก้อนสมัดกินขักเลยแหละ ข่อยบ่เห็นนะข่อยจะมาเห็ดกินบ่ เห็ดเองก็เป็น
มาใส่ข้าวคั่วเนาะทุกคน
สั่วนะสั่วกินนะหมอน้อยสั่วกินนะ ใส่ข้าวขัวใส่ผักหอมผักหอมมันกล้ามแล้วมาตักกินนะ
ลงแล้วมีมันตลาด
ใส่ปลา
คือหาใบ
เอาปลาป่นใส่ป่นปลาใส่
มันสั่งเองมันบริษัทอย่างเงี้ย ย่อง ย่องตะกอ ข้าวคั่วหัวหอม
ไอ้จี้มันหลายก็กิน เห็ดกินมาเรื่อย ย่างหมอน้อยเขาประเทศวานเห็ดนั่นแบบว่า ใส่ปลานะพี่น้องมันกล้ามใส่ข้าวขัวหัวหอม พริกป่นแซ่บ ไปมันกล้ามมาตักกินบ่เนี่ย แต่คือเขากินเลือดแปรมันกล้ามมากินไปสั่นแหละ <laughs> ยางนี่เก็บเมียนไว้หัดนั่นหัดนี่
ไปแล้วเคยจ้ะเนาะ
ไปเลยบ่
เอาไป
กินอาจอเลย น่ะน่ะ เอาเบืองตักกินลูก บวงตักกินบักละ เอาไหนเอา มามามา กินไม่ได้อยากนะอยากลิ้นนะไม่ได้อยากกินนะ อยากลิ้นอยากจกลิ้นค้นลิ้น นี่แม่นอิหยังดอก มันไม่อยากตัวนี้นี่นะ กินมอเตอร์ อัน8,000 2 อัน 15ในตลาดก็ เห็ดจอกไงเนี่ยจอก15
ผักชีหนาวเนาะ
เบิ้งสิตีคนก่อน
ก็บอกว่าอยากเอาแม่
ว่า เล่นนี่บอก
อืมเห็นบ่
พอไปหนาวเดี๋ยวธรรมดาอากาศมัน กลางคืนเขายังบ่ได้ห่มผ้า
มาห้องคืออุ่นได้ห้อง
เดึกแล้วเขาก็ปิดพัดลมนอน ก็เปิดแต่หัวค่ำพัดลม มื้อนี้บ่เปิดแต่มื้อนี้
เมื่อคืนเนี่ยเปิดเลยลุกมา
พอดีมื้อนี้
ปิดผ่อนสิแจ้งหนาวแฮง
บ่ต้องเลียอ้าปากกินดีๆ เอ้าอ้ำโอ้ยเศร้าซะบ่อยากก็อยากก็
เอาลิ้นดันเนาะ
อืม อย่างเป็นหยัง หึ เป็นหยัง เจ็บคือปวด ไงเฮียขาดกินข้าถั่วบัดนี้ในความพยศนั่นนะ <laughs> ตาเมฆเอ้ย
เปิดบ่ได้
บ่นอนมดยังบ่อยากนอนอยู่นะ
มันอยากนอน อืม
บ่ได้หรอ
แปด
ฮะ
แปด
อืมไปจ้ะ
ไปกินมันหมดจ้ะ อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อพาลูกพาหลานกินหมัก นั่นมะขามดองหมักหวานหมอน้อยโอเคบาย